เร็ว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  จะไป มา มานี่มานี่ อ่ะนั่งลงคอยคอยมานี่เร็วเร็ว นั่งลงตรงนี้คอยมาคอยก่อนคอยคอยนี้คอย อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงตรงนี้สวยตรงนี้สวยเร็ว เร็วเร็วอ่ะนั่งก่อนเร็วเร็ว มาเร็วกี้มาเร็วมากี้มามาไม่ใช่ กี้มาเร็วเร็วเร็วพี่กี้มา เออพี่กี้มามา มาพี่กี้ พี่กี้
แล้วได้ถ่ายแล้วเหรอเนี่ย
ถ่ายแล้วนิดหนึ่ง พาเพลิน พาเพลินเก่งแม่อยู่กับพี่กี้นะ เก่งจังเลยคนสวยเก่ง ไหนดิไหนดูดิ คนสวยเก่งจังเลย โอ้ โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาสวัสดีค่ะแม่ก่อน เย้อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งเย้อ่ะไปหาป๊า ไป ไปไปพี่กี้มาเข้ามาแล้วแล้วพี่กี้มาแล้ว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  ไปไหนอะอ่ะไปไปไป
แล้ว
เอายังไงยังไง ยังไง
ไปถ่ายรูปก่อน
มาถ่ายรูปก่อนมาทำงานก่อนมาทำงานก่อนเร็วๆมาทำงานก่อน ไปทำงานก่อนทำงานกับพี่กี้นี่ อ่ะไปทำงานก่อนดิงานอยู่ไหนทำยังไงทำงานอะ
ไปถ่ายรูปก่อนไป
ไปถ่ายรูปให้แม่ก่อนเร็วเร็วเร็วไปยืนดีๆ ไปยืนดีๆยืนตรงนู้นนะ
เออ
เออ
นิ่งๆนิ่ง
เออฉันไม่เข้าใจนุชแปลว่าอะไร
มนุษย์ ไม่นะพาเพลินไม่นะไม่นะ พาเพลินไม่นะ
ไม่มีหรอก
พาเพลินไม่นะ
ไม่ลงหรอก
ไม่ลงนะ
ไม่ลงหรอก
เออ
ลงก็ซวยนะ
ไม่ลงนะ
ไปไล่นกไปไล่นกไป
ยังมายกปากใส่แม่
มีอะไรจัดบ้านบ้างอ่ะ
ทองมาจะ มีอะไรนะ อยู่
ที่ลาว
แล้วนี่ก็
แบบซ้ำซ้อนนะเนี่ย ก็ ซ้อนซ้อน ซ้อนเข้าไปอีกซ้อนเข้าไปอีก ทำไมเพราะปกติสายตายาวอันนี้ก็สายตายาว250อันนี้ก็250บวกอีก500
อย่านะอย่านะแม่ตามอยู่นะอย่านะ กลับจากปาร์ตี้ก็แวะมาส่งคนสวยที่สระด็อกเดย์เลย แล้วเนี่ยก็มารับคนสวยกลับบ้าน เห็นนะคนสวยไม่มีหนมใช่ปะ ใช่ปะแม่ไม่ได้เอากระเป๋ามา ใช่ปะไหนดิดูดิดูดิโอ้ยแล้วกลับไปกินที่บ้านกลับไปกินที่บ้านกลับไปกินที่บ้านกันโอ้ กลับไปกินที่บ้านกันโอเค งอนดูดิแม่ไม่มีขนมให้
มองหน้าเมื่อกี้มองหน้าอยู่ตั้งนาน บอกเดี๋ยวกลับไปกินบ้านก่อน
กลับไปกินที่บ้าน <laughs> กลับไปกินที่บ้านนะเข้าใจไหมไม่ต้องงอนรู้เปล่าเอ้ย
เนี่ยนะ ขี้งอน
ขี้งอนก็แม่ไม่ได้หยิบมา คือกระเป๋าของที่ใส่ขนมหนูแม่เอาออกไปไว้ที่บ้านไงแล้วลืมหยิบขึ้นรถ เข้าใจไหมคะ เข้าใจปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เข้าใจปะเนี่ย
ขี้งอน
ขี้งอนใครขี้งอน <laughs> สงสาร ขนมก็ห้าว่ายน้ำก็ไม่ได
อื้ ม
โอ้ยดูสิแล้ว
อดนอนก็อดนอนต้องมาว่ายน้ำ
ได้ยินไหมคะ
ขนมก็ไม่มีให้กิน
ได้ยินไหม
อืม
มาหาแม่มาเร็ว มาหาแม่มามันงอนแม่โอ แล้วรถติดไฟแดงอยู่แยกไหนนะตรงนี้เขาแยกว่าเรียกว่าอะไร
อเวนิว
อเวนิวแยกอเวนิว
เกษตรนวมินทร์
เกษตรนวมินทร์เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว หายงอนแม่แล้วค่ะหายงอนแม่ละ แม่หอมไป2 ทีแล้วก็เรียกมาก็มา เรียกมาก็มาดูดิโอ้ <laughs> สะบัดสะบิ้งจริงนะ โอ้